เดี๋ยวเขาแบ่งกินของน้ำน้ำแล้วกินเขาบ่ลูก
กินข้าว ของลุงตองของลุง
ตู้
カニカツカレーのお客さん。
ต้องกินอันนี้ป่ะ
เอา
คนละครึ่งนะ
เออ
เขากินอันนี้ก่อนเขาจะกินน้
ได้เลย
ำเช่นหยิห้ามปุ้ง
เลย
これ豚だよ。
お待たせしました。カレーですね。はい。どうぞごゆっくり。はい。
これ誰か壊したやつだな。
สองผู้ใดกับเฮ็ดพังว่าแม่นกูเฮ็ดพังเด้อเพิ่นมันเป็นวองเก่ามาถึงแท้เพิ่นนั่งค่ะ
บ่เป็น
เอาเขาอีกบ่บ่เอาเขาจะแบ่งให้อีโรดเด้อ
แบ่งไปเลย
อีโรดอีลูก
เอา แต่เรากินอะไรอยู่ปะ
半分やるといて。
เอาวะไก่ทอดเอา
เอาละ ตักซุปขึ้นได้แล้วพอ
กินแต่แบบนี้ กินแต่แบบนี้อ้วนตายเลย
いや、欲しいな。
あ、飲める、飲めるよ。
あのね、味噌汁欲しいな。
味噌汁ちょっと待って、半分あげるから。
あ、オッケー。
おいいさん飲む？
で、スープにやるよ。
こっちกินมั้ย
อืม
ทำไปให้โรดนะ
อืม
いいよ。うん。ลูกพระลูกเจ้า
ต้องไปบวชกินหลายไปอยุ่น้ำมอมไว้เนาะโอเคอยู่แต่
บอกเขาว่าพระบางเรื่องทำเหมือนน้ำบาปไปให้พระอีก ตอนแรกเขาว่าเขาจะไปฝากพระอยู่ยกโหมา ไปหลายเทื่อแล้วว่ากูจะนำบาปไปให้เล่าเนาะ แล้วก็สอนฮิโร่ ฮิโร่เอ้ย คิดสามเทื่อเท่าก่อนจะเฮ็ดอีหยัง ซ้ำสามเทื่อถ้าคิดซ้ำซ้ำสามเทื่อ เราก็แบบภาษาญี่ปุ่นมาเป็นเนาะ มันเป็นคือจากเมืองไทยมันยังไทยแน่เนาะแต่ว่านั้นวัดมันของน้อยๆเนาะ แต่มีฮิโร่ก็ดีอย่างหนึ่ง เฮาคนกินข้าวบ่ค่อยหมด <laughs> เราซอยกิน
こんな来ないのか。
何？
大丈夫かね。
大丈夫だよ。
大丈夫。
うん。
ซาโตมันเป็นคนชอบศึกษา
大丈夫だよ。
วีซ่าก็ได้ย้อนบักซาโตเนาะ เดินเรื่องอย่างเนาะเอาบักซาโตเฮ็ดหยัง
มันอ่านออกมันอ่านออกแล้วมันก็เขียนให้เนาะ
อัน
甘いよ。
ไปออกเทศกาลอาหารไทยอเมริกากับซาโตขับรถกับซาโต ตกใจกันเกือบตายครับมือสั่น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 ลูกตองพนังโอ้ยสิตายละสิตายเลย เฮ็ดจังไดล่ะวิธีแก้ปัญหา โตก็ไปติดต่อกับน้องบ่าวไปเลย
บ่ครับ บ่ได้ติดต่อเลยเพราะว่าบ่มีหมู่ในเฟซนะ
อืม
เคยโพสต์ลงไปอยู่แต่ว่าบ่เห็นมัน เคยโพสต์ลงเฟซ
คนเฮามันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไปเล่นหม้องนั้นหม้องนี้เนาะมันตามหากันบ่พ้อเนาะ อันนี้จะบ่แม่นมีลูกมีเมียบ่มัน
โอ้ย
ร้านผัดไทยมัน15 ปีที่แล้ว
มีแล้ว
มันหาสิ
โอเค
ไม่ใช่ครับ
กินเข้าไปแบบนั้นได้เข้าห้องน้ำไหมเข้าห้องน้ำบ่ได้ทายเลย แต่กินตั้งแต่มาอยู่2-3 มื้อ
ต้องเราก็หา เพราะว่าพอทายบ่ได้ต้องหาวิธีให้ทายวันหนึ่งยังไม่ได้ต้องหนึ่งครั้ง เพราะว่าโรคเข้ามันต้องระบายออกไปได้
อืม
ฆ่าบ่ได้ คันแม่นไทรอยด์ของที่ถ่ายออกบ่ได้ปั๊บนี่มันสิมาป่วนโรคอื่นมันสิมาเป็นกรดไหลย้อนสิมาเป็นโรคลำไส้ไทรอยด์มันเป็นระบบอันดับแรก
อือฮึ
いいよ。
มีเงินหลายบ่
いいって。
นี่เด้อ
กินมั้ย
大丈夫、大丈夫、大丈夫、大丈夫。
หลายบ่หลายบ่จะเหนียวหนี้เฮาบ่กับสามมื้อเพิ่นบ่ได้ยังบ่ได้ไปรับเงิน
大丈夫、大丈夫。
เฮ็ดงาน
อืม
ตาโจ้แล้วก็แล้วเนี่ย
お金がねえのにお願いしますって言って。
กูจะเกะกระบาลมึง
お金今大丈夫だから、大丈夫、本当に。
เงินหมดให้กูยืมให้
ยืมไหมยืมไม่เตะ
แม่นยืมบ่ได้ก็มันก่อนไงก็ไปหา
気にしないで。
แม่เป้งเด้
เอากันเราบ่เอาไป
แม่สมอยบ่เอาแล้วเหรอเด้
เราบ่เอา อันนั้นแล้วมัน
เราเอายางใจซื้อเขาออกมา
なってじ
อืม
最後の家も俺、そこに
เราเอาหมดเก้แล้วเขาขึ้นสมุดไปรษณีย์เรามาเด้
な、なってじ
อืม
นะ
最後いや、そこにいつも世話になってるからな。
อืม
飯なんかよ、そんなこと当たり前だよ。
อืม หูจักความในลุงตองบางอย่างนี่หูจักความแห้ง เพิ่นมาเพิ่นติดหนี้บุญคุณโต เพิ่นไปนอนบ้านโตติดหนี้บุญคุณโตเพิ่นต้องเลี้ยงโตอีก
お腹いっぱいだ。なあ。口だよ、これどうだよ、これ。
มีเงินต้องเลี้ยงดอก
งั้นแล้วลุงต่องเราก็ดีแล้วเราบ่ได้ว่าเราซัวหมดเนาะ แค่ว่าเราเป็นสไตล์แต่บ่ได้
โซฟามะ
あ、食べた。でも食わねえのか。
คือ
食わなきゃもう飯食わせねえぞ。
อืมนั่นละ
だから、残って残っていいぞ。